สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวเองปรุงกลางกับพี่เป้นะคะวันนี้พี่เป้ก็มีตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยสถิติย้อนหลัง10ปีหวยออก16เมษายน เริ่มจากงวดที่ปีพ.ศ. 55ถึงปีพ.ศ. 64นะคะว่าเลขไหนมาบ่อยเลขไหนไม่เคยมานะคะเฉพาะงวดวันที่16เมษายนเท่านั้นเรามาดูกันค่ะ เริ่มจากปี 64 ก่อนเลยนะคะ16 เมษายน 2564 รางวัลที่ 1 100787 เลขท้าย 2 ตัว 56 ค่ะปี 63 ไม่ออกนะคะปีนั้นคืองดออกส่วนปี 62 570331 เลขท้าย 2 ตัว 23 ปี 61 739229 เลขท้าย 2 ตัว 60 ปี 60 นะคะปี 2560 รางวัลที่ 1 ออก 816729 เลขท้าย 2 ตัว 40 ปี 59 นะคะรางวัลที่ 1 ออก 221609 เลขท้าย 2 ตัว 87 ปี 58 นะคะรางวัลที่ 1 ออก 506260 เลขท้าย 2 ตัว 38 ส่วนปี 57 นะคะรางวัลที่ 1 ออก 153406 เลขท้าย 2 ตัวออก 26 ปี 56 รางวัลที่ 1 ออก 843384 เลขท้าย 2 ตัวออก 86 นะคะส่วนปี 2555 รางวัลที่ 1 ออก 583470 เลขท้าย 2 ตัวออก 62 นะคะนี่ก็คือแบบ 10 ปีย้อนหลังเลยแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าเลขไหนออกบ่อยที่สุดเลขไหนที่ไม่เคยมาเลย 0 มา 6 ครั้ง 1 มา 1 ครั้ง 2 มา 6 ครั้ง 3 มา 2 ครั้ง 4 มา 4 ครั้งนะคะ 5 ยังไม่เคยมาเลยยังไม่เคยมาเลยนะคะเลข 5 6 มา 8 ครั้ง 7 มา 3 ครั้ง 8 มา 4 ครั้ง 9 มา 1 ครั้งนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดว่างวดนี้16 เมษายน 2565 นี้เลขไหนจะมาเลขไหนน่าลงทุนมากที่สุดนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางและการวิเคราะห์เท่านั้นตัวเลขกลมๆมันไม่สามารถที่แบบระบุได้ว่าตัวไหนจะมาตัวไหนจะไม่มาเนาะมันออกได้ทุกอย่างแหละนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนชอบเลขตัวไหนก็ ซื้อตัวนั้นนะคะ อย่าลืมซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ